สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยลดสิวลดฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้นมสดธรรมดานมสดนมรสจืดธรรมดาเลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือ ผงขมิ้นนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเขาจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะ ช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือหนึ่งส่วนสี่นะคะ ไม่ใช้เยอะนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยสมานแผลช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใครมีเกลสดใช้เกลสดได้เลยนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีเกลสดนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นขมิ้นเนาะเขาจะทำให้เราเหลืองเนาะ สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้นะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะนะคะ หลังช้อนเลยนะคะ หรือใครจะใช้มือก็ได้นะคะ เนี่ยใช้มือแบบนี้นะคะ เนี่ย ทานวดแบบนี้ได้เลยนะคะ เราใช้มือนะคะ เราก็จะได้นวดได้ขัดด้วยนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสมากเลยนะคะ ผิวผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ใช้มือขัดแบบนี้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ให้เราพอกแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้จนเขาแห้งนะคะ หรือ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหรือใครจะพอกแบบนี้ไว้ทั้งคืนก็ได้เลยนะคะ ทานอนแบบนี้ทั้งคืนได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครจะพอกหรือใครจะทานอนก็ได้เลยนะคะ ใครจะพอกก็ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือปล่อยเขาแห้งหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ